โอ้นี่เลยครับคุณผู้ชม นี่ที่หนีบผมของแฟนครับ มีเสียงออกมาด้วยนะครับผมกลิ่นก็หอมขึ้นนะครับ พรุ่งนี้นะผมโดนด่าเละแน่นอนครับ
พนมรุ้ง เมนูสามัญประจำบ้าน
ฮัลโหลตัวเองออกไปทำงานแล้วเหรอ เอ้าแล้วข้าวเขาอะตัวเองมีอะไรเขากินบ้างปะเนี่ย ฮะอะไรนะมีแซลมอนอยู่เหรออยู่ในตู้เย็นเหรอได้โอเคงั้นแค่นี้นะบ๊ายบายขอบคุณครับ เสร็จโจร <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการพนมรุ้งเมนูสามัญประจำบ้าน เมนูอร่อยประหยัดง่ายใครๆก็ทำกินเองได้ที่บ้านครับกับผมเชฟชานนท์ครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองเปิดตู้เย็นครับแฟนบอกว่ามีแซลมอนอยู่ในตู้เย็นไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ามาเร็ว แซลมอนซาซิมิอย่างดีเลยครับผมวันนี้ทำข้าวหน้าแซลมอนย่างดีกว่าโอ้โหเอ๊ะแต่เราไม่มีทอสนี่หว่าเตาย่างเราก็ไม่มีแล้วจะทำยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวขอหาอุปกรณ์ก่อนนะครับผู้ชม โอ้โหไม่ใช่เลย โอ้โหหนักเลย เฮ้ยโหนี่เลยครับคุณผู้ชมนี่ที่หนีบผมของแฟนครับงั้นวันนี้ครับผมจะทำข้าวหน้าแซลมอนย่างด้วยที่หนีบผมไฟฟ้าแบบนี้เลยครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวัตถุดิบของเราครับผมหนึ่งเลยนะครับนี่แซลมอนซาซิมินะครับถัดมานะครับเป็นวาซาบินะครับที่แถมมากับตัวแซลมอนนั่นเองนะครับตกแต่งด้วยหัวไชเท้านะครับ และนี่เป็นโชยุนะครับที่แถมมากับตัวแซลมอนเหมือนกันครับถัดมานี่นะครับเป็นสาหร่ายกรอบนะครับที่เหลือจากการดูหนังเมื่อคืนนี้ครับผมถัดมาก็จะเป็นมายองเนสนะครับผมแล้วก็น้ำส้มสายชูน้ำเปล่านะครับ ฟลอยนะครับผมนี่ที่หนีบผมไฟฟ้าครับและนี่เลยที่ขาดไม่ได้นะครับผมนี่มิโนริข้าวญี่ปุ่นพันธุ์ซาซานิชิกิ 100% รับรองความสดใหม่ด้วยระบบการจัดจำหน่ายทันทีหลังจากสีข้าวไม่เกิน 1 เดือนจึงมั่นใจได้ว่าจะได้ข้าวญี่ปุ่นแท้ที่ขาวเงาวาวมีรสชาติหวานหอมเหนียวนุ่มละมุนลิ้นตรงตามคุณสมบัติของข้าวญี่ปุ่นใหม่ต้นฤดูทุกประการเหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะนำมาทำอาหารญี่ปุ่นเมนูนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือการซาวข้าวนะครับหรือว่าการล้างข้าวนั่นเองนะครับ ใส่น้ำลงไปได้เลยนะครับจากนั้นนะครับเราจะใช้ช้อนนะครับหรือถ้าบ้านไหนสะดวกมือก็ใช้มือได้นะครับแต่ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับเราจะซาวข้าวนะครับประมาณ3น้ำด้วยกันนะครับผม โอเค และนี่คือการซาวน้ำครั้งที่2ครับผมคนไปให้ฝุ่นนะครับที่มันเกาะอยู่กับข้าวเนี่ยมันออกไปให้หมดนะครับ เทน้ำออก ก็ครั้งสุดท้ายครับ โอเคประมาณนี้น้ำของเราก็จะเริ่มใสแล้วนะครับหลังจากที่ซาวข้าวหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเนี่ยนะครับเทลงไปในข้าวนะครับแล้วก็แช่ทิ้งไว้30นาทีนะครับเพื่อที่จะทำให้ข้าวของเราเนี่ยมันอมน้ำเข้าไปนะครับแล้วมันก็จะนุ่มอร่อยดี นี่นะครับเราแช่เป็นเวลา30นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับนี่จะเห็นว่าขาวขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราจะนำไปหุงครับผมเตรียมหม้อไว้เลยนะครับผม ในขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะเอาข้าวนี้นะครับไปหุงนะครับ และเราก็จะใส่น้ำลงไปนะครับในอัตราส่วนข้าว1ส่วนต่อน้ำ 1.3 ส่วนนะครับผมหลังจากนั้นนี่เราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปด้วยนะครับที่เราต้องใส่น้ำส้มสายชูนี่นะครับเพื่อที่ว่าข้าวของเรานะครับมันจะรัดตัวแล้วก็เป็นเม็ดมากขึ้นครับผม หลังจากนั้นคนให้เข้ากันครับ นี่เลยปิดฝานะครับแล้วก็กดลงไปได้เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการย่างปลากันเลยครับผมขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราฉีกฟอยล์ออกมาเลยครับผม รอบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวฟอยล์เนี่ยครับผมพันรอบนะครับที่หนีบนะครับทั้งสองด้านเลยครับผม นี่นะครับสาเหตุที่ต้องใส่ฟอยล์นะครับคือไม่ให้แซลมอนนะครับมันไปติดกับที่หนีบไฟฟ้าของแฟนผมนะครับผมไม่งั้นเนี่ยพรุ่งนี้นะผมโดนด่าเละแน่นอนครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กกันครับผมแล้วก็นี่ เราจะปรับนะครับความร้อนไฟไปอยู่ที่สักประมาณ200นะครับให้มันร้อนๆเลยนะครับ รอเขาร้อนนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ผมคิดว่าความร้อนเนี่ยได้แล้วเพราะว่าจากที่จับไปนี้ก็ร้อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มการหนีบปลากันเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาเริ่มการย่างปลากันเลยครับผม วางเข้าไปแบบนี้เลย กดไปเลยครับผม มีเสียงออกมาด้วยนะครับผมกลิ่นก็หอมขึ้นนะครับ นี่ครับผมออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำในวิธีการเดิมนะครับต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผม จริงๆนี่ต้องบอกว่ากลิ่นนะครับแล้วก็สีเนี่ยใกล้เคียงนะครับกับการย่างในกระทะเลยนะครับผม ชิ้นสุดท้ายของเราแล้วนะครับนี่โอ้โห นี่อยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่ามันยังมีความฉ่ำอยู่นะครับในตรงกลาง ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำนี่วาซาบิมาโยกันนะครับผม และนี่ครับผมวาซาบิที่มากับซาซิมินะครับ หลังจากนั้นนะครับนี่มายองเนสนะครับผมที่เรามีติดตู้เย็นไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับคนให้ส่วนผสมนะครับเข้ากันนะครับผม จริงๆแล้ววาซาบิมาโยนะครับที่เห็นกันทั่วไปนะครับ ก็จะทำอารมณ์ประมาณนี้นะครับผมก็คือใช้วาซาบิกับมายองเนสได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม ในขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะย้ายตัวปลานะครับ ลงไปในจานนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเอาสาหร่ายอบกรอบนะครับ ผมทำการหั่นเป็นเส้นๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับแบ่งครึ่งนะครับ นี่แบบนี้ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้สาหร่ายนะครับผมนี่แบบนี้ เรียบร้อยครับผมนี่ข้าวของเรานะครับ ก็หุงสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โหนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาตักข้าวนะครับ ลงในชามกันครับผมจะเห็นได้ว่าข้าวของเรานะครับมีความเงานะครับวาวมากๆ ขั้นตอนต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะวางปลาลงบนข้าวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาราดนะครับ ตัวปลาเนี่ยด้วยโชยุนิดหน่อยนะครับ ผมให้มีรสชาติครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม ผมขออนุญาตนะครับ เบิกผู้ช่วยหน่อยก็คือนี่นะครับ ถุงแกงที่มีประจำบ้านนะครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ทำเป็นขวดซอสนะครับผมนี่แบบนี้เลย ขั้นตอนง่าย ๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัดก้นถุงนิดหน่อยครับผม นี่นะครับวาดไปเลย หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้วยหัวไชเท้านะครับ ก็ที่แถมมากับปลาซาซิมินะครับผม หลังจากนั้นนะครับ นี่เราจะโรยด้วยนี่เลยครับผมสาหร่ายอบกรอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สำหรับเมนูข้าวหน้าแซลมอนย่างด้วยที่หนีบผมไฟฟ้าครับผมโอ้โห มาถึงเวลาชิมแล้วผมขออนุญาตนะครับ เมนูนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรสชาติหน้าตานะมีความใกล้เคียงกับของร้านอาหารญี่ปุ่นเลยนะครับผมตัวข้าวเนี่ยนะครับยิ่งได้ทานกับตัวปลานะบอกได้เลยว่ามันหอมนะและก็นุ่มด้วยและที่สำคัญนะครับนี่ เป็นเม็ดนะครับเรียงเงาสวยมากๆเลยครับผม ตัวปลาเนี่ยสุกนะครับกำลังดีนะครับผมไม่ได้ไหม้เกินไปแล้วก็ไม่ได้สุกเกินไปนะครับแล้วก็ซอสที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเป็นวาซาบิมาโยใช่ไหมตัวนี้ช่วยตัดเลี่ยนของปลาได้ดีมากๆเลยนะครับผมยิ่งกินกับตัวหัวไชเท้าแล้วก็สาหร่ายเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามันลงตัวสุดๆเลยครับผมวัตถุดิบที่ใช้ทำนะครับไม่เยอะมากนะครับทำง่ายแล้วก็อร่อยเลยครับผม อร่อยแบบนี้นะครับ ขอฝากรายการพนมรุ้งเมนูสามัญประจำบ้าน เมนูอร่อยประหยัดง่าย ใครๆก็ทำกินเองได้ที่บ้าน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการของเราด้วยนะครับผมวันนี้ผมชานนท์ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ